สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนนี้ ดูซ้ายแลขวา เหลือแค่คู่เดียวที่น่าลงทุนอยู่ในระดับความมั่นใจ 8 ดาว โอซาซูน่ากับบาเลนเซีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเช่นเคยนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม รับฟัง ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ มาดูเกมคู่นี้กันครับ มาส่องพูดูแฮนดิแคปและเช็คข้อมูลพื้นฐาน โอซาซูน่ากับบาเลนเซีย ในศึกลาลิก้าสเปน แข่งขันกันตอนตี 2 ตรง สนนราคาให้เจ้าบ้านโอซาซูน่าต่อที่ปอปา-10 โอซาซูน่าปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง มีอยู่ 13 คะแนน ส่วนบาเลนเซียเป็นทีมอันดับที่ 9 ของตาราง มีอยู่ 10 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยรวมถือว่าดีปานกลาง ในแง่การลงทุนจัดว่าใช้ได้เลย เพราะทำกำไร 3 เกม ขาดทุน 2 เกม หักลบกบหนี้แล้วมีเงินซื้อค่าขนมค่ากับข้าวได้อยู่นะภาพรวมก็ประมาณนี้ ส่วนทางทีมเยือนบาเลนเซีย ผลงาน 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีปานกลางเช่นเดียวกัน ในแง่การลงทุนก็ถือว่ารับได้ เพราะทำกำไร 2 เกม เจ๊า 1 เกม และขาดทุน 1 เกม หากลบกบหนี้แล้วไม่ได้ไม่เสีย อาจจะมีเรื่องซิบๆบ้างจากค่าน้ำประมาณนั้น เพราะนั้นโดยภาพรวมของผลงาน 5 เกมหลังสุด โอซาซูน่าและบาเลนเซีย เท่าเทียมกัน สูสีก้ำกึ่งเลย ในแง่การลงทุนเป็นโอซาซูน่าเหลื่อมล้ำกว่านิดๆ เพราะมันทำกำไรได้กับเสมอตัวแค่นั้นเลยจริงๆ นี่คือข้อมูลพื้นฐานเปรียบเทียบกันในส่วนนี้ มาดูสถิติการเจอกัน สถิติการเจอกันก็ดูก้ำกึ่งอีก เพราะโอซาซูน่าชนะ 2 ครั้ง บาเลนเซียก็ชนะ 2 ครั้ง เสมอกันไป 1 ครั้ง ถ้าเทียบกันในเรื่องของผลงาน โอซาซูน่าและบาเลนเซียพอๆกันเลย แต่ถ้าเทียบกับมีราคาต่อรองเท่ากับเกมนี้ บาเลนเซียดูดีกว่า เพราะชนะ 2 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้ง คือมาทำกำไรได้ 3 เกม โอซาซูน่าทำกำไรได้ 2 เกมประมาณนี้ จุดนี้อยู่ที่ว่าจะมองในกรณีไหน แต่เอาเป็นว่ามันพอๆกันหมดเลย ทั้งข้อมูลพื้นฐาน ทั้งในแง่การทำกำไร ทั้งในแง่สถิติการจัดการมันดูก้ำก้ำกึ่งกึ่ง มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับ วันนี้บรรดา 5 เจ้าท็อปเขามองเกมคู่นี้อย่างไรคาดการไว้อย่างไหน ตัวพูเนี่ยวันนี้ 5 รายนะเจ้า 5 ราย ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านหมดเลย 4 รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ 4 รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน ตัวพูเชื่อว่าเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ ส่วนตัวแฮนดิแคปในราคาปอปาเจ้า 4 รายก็เชื่อว่าบอลต่อโอซาซูน่าจะกินแฮนดิแคปนี้ ในขณะเดียวกันก็ 4 ราย ที่ปรับลดลงช่องเจ้าบ้านก็ไปปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน ไม่เชื่อว่าบาเลนเซียจะสู้ราคาแฮนดิแคปปอปานี้ได้ ไม่ว่าจะโอกาสเสมอหรือพลิกชนะก็ตาม เพราะนั้นต้องบอกว่าตัวพูตัวแฮนดิแคปอยู่ในทิศทางเดียวกัน และเลือกข้างอยู่ฝั่งเจ้าบ้าน ทั้งเจ้าบ้านชนะและเจ้าบ้านกินราคาแฮนดิแคป เมื่อจุดนี้เนี่ยมันเอียงชัดกว่า เพราะมันเอียงเข้าหาเจ้าบ้านเลย โอซาซูน่าเลยกับพูกับแฮนดิแคปเนี่ย กับเมื่อสักครู่นี้ข้อมูลพื้นฐาน อย่างที่กล่าวมาว่ามันดูสูสีก้ำกึ่งไปแทบจะทุกเรื่อง เพราะนั้นมันโน้มมาทางฝั่งโอซาซูน่าถูกไหม พูกับแฮนดิแคปมาเลือกโอซาซูน่านะ แต่ข้อมูลพื้นฐานมันสูสีสูสีสูสี เมื่อมันโน้มมาทางฝั่งโอซาซูน่ากับราคาปอปา จึงขอแนะนำให้วางใส่ต่อโอซาซูน่าครับ เป็นตัวเน้นระดับความมั่นใจ 8 ดาว 8 ดาวนะ โดยที่เชื่อว่าโอซาซูน่า จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ตามพูตามแฮนดิแคป แต่ถ้าจะพลาด นะ แล้วไปออกเหลี่ยมสูสีนะ ก็น่าจะเป็นลูกเสมอเท่านั้น คือง่ายๆครับ โอซาซูน่าไม่ชนะกินเต็มก็เสมอแหละ มีแค่เนี้ย เสี่ยงด้วยกันไหมล่ะ ถ้าเสี่ยงด้วยกันก็จัดโอซาซูน่าเหมือนกันครับ เป็นตัวระดับความมั่นใจ 8 ดาว วันนี้คืนนี้ตัวเดียวเดียวๆเลย ก็ขอให้พวกเราโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคน กลับมาเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ